ตับ30หมู30มาอายกับเจียวบองแซ่บ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนั้นเป็นมั่ม
หนังควายจี้นี่เอาไปเผาในกองไฟร้อนๆเนี่ยมีมันติดๆนึบๆอร่อยกังหันน้ำนะครับ
มีอาหารมี
สวัสดีเช้านี้ที่สดใสครับผมเดินทางออกจากที่พักตั้งแต่ช่วงเวลา 7 โมงเช้านะครับ ก็ได้เห็นบรรยากาศยามเช้าๆที่เงียบสงบเสียงตามสาย จากฝั่งไทยฝั่งลาวนี่แทบจะประสานกันเลย พระสงฆ์ก็เริ่มมาบิณฑบาตในช่วงเวลายามเช้าเช่นกันนะครับวันนี้ผมมีแพลนไปไหนอยากให้ทุกคนติดตามชมกันยาวๆเพราะว่าเส้นทางการทางของผมเนี่ย มันบอกไม่ได้เลยครับว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ แต่ดูวิวด้านหน้านะครับที่ฝั่งสปป.ลาวครับชาวบ้านชาวช่องก็ต่างลงเรือ มาหาปลาใจเค้นทางฝั่งไทยนะครับนี่ทุกคน นะก็อาจจะมีการ ลงมองนะครับหาปลากันตั้งแต่เช้านะครับนี่คือวิถียามเช้าที่หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยเพราะว่านี่คืออยู่ทางฝั่งชายแดนไทยลาว ที่ จังหวัดเลยนะครับ โอ้โหนะอยากจะเข้าไปสัมผัสมากเวลาเห็นเขาหาปลาแบบนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสนี่คือเขามาจอดแถวนี้คือเราไปเลยนะครับ พอมีเรืออยู่บ้างแต่ว่าเรือลำนี้ไม่ออกครับนู่นน่ะน่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งสป.ลาวครับไหม กู้เบ็ดนะครับอย่างนี้คือเอาเบ็ดมาวางในลำน้ำโขงแล้วก็ดึงมานะครับจะมีพวกปลาแค่ปลากดคัง ที่ได้ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับนะ อยากไปหานะครับ ฝั่งนี้มีอยู่นะครับแต่ว่าเดินไกลนะครับ นู่นนะครับ เวลาเขาลงเรือไปแล้วเขาคงไม่มาจอดรอเราแล้วครับเพราะว่ากว่าจะขึ้นท่าเราไม่รู้ว่าเขาขึ้นท่าไหนบ้านไหนอะไรเงี้ย แหมมันเป็นภาพที่ช่างงดงามตามท้องเรื่องกับวิวสวยๆที่เห็นแสงพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าแล้วครับตรงด้านนู้นนะครับ สวัสดีครับคุณน้า ปลูกอะไรครับเนี่ยแต่เช้าเลย
เอาแตง
แตงอ๋อนะ จะถามหน่อยครับว่าตลาดอะตอนเช้ามันไปทางไหนครับ
ไปนั่นน่ะ ในเชียงคานน่ะซอยระหว่างซอย9กับซอย 10บน
ซอย 9 ซอย 10บนเนาะเดี๋ยวผมจะยืมจักรยานไปไอ้ที่ผมไปเดินเมื่อคืนใช่ไหมครับ
เลยไปอีกอยู่ที่ถนนคนเดินไปเข้าถนนใหญ่ไปนี่
เอาละรถยนต์ไปดีกว่า
เอาตอนนี้จะบอกง่ายๆเนาะไฟแดงแรกใช่ไหมที่ไปน่ะ ไฟแดงที่2เลี้ยวซ้ายมือขึ้นฝากรถแล้วก็เข้าตลาดเลย
ได้ขอบคุณครับ
ซอย9
จะไปดูปลาไปดูอะไรมีขายอยู่ปลาไม่รู้อะ
มีปลาเยอะ
ปลาเยอะนะได้ครับ
ตอนเช้านี่แหละ
ได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะแวะมากินกาแฟนะครับยังไม่ไปนะเอารถไปก่อน
ครับ
เฮ้ยปลาไม่มีผักก็มีเลยว่าทุกคน ครัวก็มี คุณน้าบอกไปทำครัวได้เลยไปตลาดไปตลาดไฟแดงที่2คือตรงนี้นะครับแล้วก็ซอย10ตรงนี้นะครับซอย9ตรงนู้นนะครับ9กับ10 นี่นะ เลี้ยวมาทางนี้ครับก็จะเป็น ตลาดเช้านี่เป็นร้านอาหารเป็นกับข้าวของคนเชียงคานครับแต่ว่ายังไม่ถึงตลาดนะครับแต่ว่าผมจะมาดูก่อนว่ามีกับข้าวอะไรบ้าง เป็นพวกไก่ย่างน่าสนใจแล้วก็เป็นพวก อาหารที่เป็นห่อด้วยใบตองเป็นพวกหมก นะครับแวะเลย ดูก่อน โอ้โหถ้าหมูปิ้งนี่คือดูดีมากตับก็มี เล่นตับก่อนเลยตับสุกบ้างหรือยังครับ
ตับสุกแล้วค่ะ
ไม้เท่าไหร่ครับ
ตับ30หมู30นะอาย
อ๋อครับเอาตับ
ค่ะ ไอหนึ่งเนาะ
ไก่ ครับอันนี้ตับไก่ก็ตับไก่เนาะ
แมนตับไก่
อ๋อเอาหมูให้ด้วยนะครับหนึ่งไม้โอเค
จ้ะ ข้าวเหนียวบ่อาย
ข้าวเหนียวให้หนึ่งห่อนะครับอันนี้เป็นแอปหรือว่าเป็นอะไรครับเนี่ย
แม่ข้าวเหนียว10 บาท ไข่ปลาถั่วเน่าสมองค่ะตามอย่าง
อ๋อหมกสมองหมูก็มีเนาะ แล้วก็จะมีน้ำพริก น้ำพริกนี่คือมีน้ำพริกอะไรบ้างครับ
แจ่วบอแจ่วพริกหนุ่มจ้ะ
พริกหนุ่ม
แจ่วหน่อไม้ดอง
แจ่วหน่อไม้ดอง อันนี้น่าจะเป็นแหนมเนาะ
จ้าแม่
แล้วจะมีไส้กรอก เอาเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูในตลาดต่อนะตลาดอีกไกลไหมครับ ตลาดไกลไหมครับ
บ่ไกลจ้ะไอ้ย่างไป
อ๋อ ขอบคุณครับนี่
ขอบคุณค่ะ70 บาท
เดี๋ยว สำเนียงเขาน่ารักมากเลยคนที่นี่ขอบคุณนะครับอ๋อตลาดอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
เหมือนจะ ยังไม่เปิดดีครับน่าจะเริ่มเปิดเช้าๆ นะครับเช้าก็อาจจะมีของที่เป็นแบบแม่ครัวเนี่ยนะครับเป็นแม่บ้านเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ผมก็จะไปดูปลาแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่เคยมาครับครั้งแรกจริงๆนะครับเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งจักหน่อยนะครับว่าจะมีปลาหรือว่าอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะครับ เงียบเงียบดีครับนะ ลูกชิ้นมาก่อนเลย ปลาก็มีครับปลาทู ร้านปลาน้ำโขงนี่อยู่ตรงไหนครับคุณน้า
เดินไปข้างในค่ะเผื่อมี
ขอบคุณครับ จะไปดูปลาน้ำโขงครับโอ้กับข้าวด้านในก็มีครับทุกคน ผักก็มี สะเดานี่น่าสนมาก ขมดีครับ แล้วก็จะมีน้ำพริกข้างในก็จะมีครับนี่ แต่ว่าจะเป็นแกงที่เขาทำสำเร็จมาแล้วนะครับก็เอามาใส่ห่อแพ็คบรรจุเนี่ยขาย กุนเชียงก็มีไข่เค็มก็มี ดูวิธีคนเมืองเชียงคานนะครับ ขนมหวานก็มีก็จะมีขนมชั้นหม้อแกงสังขยาก็มีหมดนะครับฝอยทองนะครับ ข้าวเหนียวถั่วดำไอ้ ข้าวหมี่นะครับแล้วก็เต้าส่วนนะครับมีหมด เดินไปต่อ ดอกแค5 บาทเองทุกคน
วันนั้นซื้อไอ้กบมาแล้วไม่ได้
ขาดแต่คนทำ สะเดาก็มันละ5 บาทถูกถูกขอเบิ่งก่อนเด้อ
ขนมไหมคะ
แกงมักมี่ค่ะ แกงมักมี่
แกงมักมี่แกงขนุน
แกงมักมี่ค่ะ
แกงมังมี่อาหารหลักของ
นี่
แกงขนุนอ่อน
เนี่ยสำเนียงคนเลยเยอะแบบนี้ถูกต้องเลย
จ้ากินกับแกกินกับเจียวบองแซ่บ
ไอ้สะเดาก็มีนะคะ
กินสดๆได้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้ลวกแล้วค่ะทานได้
อันนี้ลวกแล้วค่ะ
อ่ะลวกแล้วเหรออ่ะ
เลยค่ะ
เป็นสะเดามันค่ะ
ขอสักมัดหนึ่งก็ได้ครับเอาถุงผมเลยครับ
ค่ะ
จะลองดูครับ
จ้ะอร่อยนะคะ
อร่อยค่ะอร่อย
ใส่ถุงผมแล้วก็ได้ครับประหยัดถุง
ไม่ มันจะเปื้อนนะคะ
ดูค่ะลอง
เอาได้ครับได้อ่ะ นะครับเอาถุงหนึ่ง
ลองเบิงลองเบิง
ลองเบิงลองเบิง
ปลาโถห้องเฮินหน่อย
<laughs> สำเนียงที่ผมคุ้นเคยนี่มันตัวผมนี่หว่า <laughs> จะหาปลาต้องเขาขายปลาตรงไหนครับ
ปลาน้ำโขงเหรอคะ
หมก เป็นหมก
ใช่
หมก เป็นหมกเหรอคะ
เป็นห่อหมกแล้วปลาสด
เป็นปลาสดครับ
โอ้ต้องตอนเย็นนะคะ
ปลาสด ตอนเย็นนะคะ
อ๋อเหรอ
ตอนเย็นค่ะ
ตอนเย็น
ตอนเย็น
ตอนเย็นก็จะมีขายที่ตรงโซน
นี่ค่ะโซนนี้
กันนี้เนาะ
โซนนี้ค่ะ
ตรงรอบนี้นะคะปลาน้ำโขง
ปลาน้ำโขง
จะเยอะเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ค่ะเยอะ
โอ้ย
ต้องตอนเย็นนะคะ
ก็ลองไปดูบางทีก็มีทางนู้นนะคะ
ถ้าตอนเช้าก็จะมีบางทีตรงนู้นนะคะตรงไปขึ้นไปข้างบนนะคะ
อ๋อแต่อยู่ในตลาดนะครับ
ค่ะตัดตรงไปเลยค่ะข้างบนนะคะถ้าคนมีแกงเมื่อกี้ค่ะเรียกว่าจ้า
ตรงนู้นอะได้ ขอบคุณครับ ดูก่อนนะครับ
ครับทอดเดียวครับ
อ๋อขอดูก่อนนะครับอันนี้ปลาทอด
ปลานิลน้ำโขงครับ
ปลานิลน้ำโขงนะครับ
ครับผม
<laughs> ขอเบิ่งก่อนเด้ออยากจะกินปลาที่เป็นปลาที่เป็นแบบ ที่เขาจับตามธรรมชาตินะครับอันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้หัวหมูอะไรเต็มเลย พริกแกงไก่ ไปตามหาปลาน้ำโขงไม่เจอเขาบอกว่ามีตอนเย็นตรงนี้จะเยอะมากให้ผมเสี่ยงดวงไปดูตรงนู้นก่อนนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเดิน survey ตลาด นะครับบอกว่าผมคงได้เจอปลานะครับถ้าไม่เจอปลาก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่ามีปลาขายตอนเย็นเราก็นึกว่ามีขายตอนเช้าเรารีบมาเลย ถ้ารู้มีปลาขายเมื่อเย็นเมื่อวานนี้คือมาดูปลาแล้วนี่ ปลาเผาปลาย่างมีหมดตัวเท่าไหร่เอ้ยน่าจะไปทำแกงส้มครับนี่เห็นไหมกับข้าวมีหมด เขาบอกให้ไปตรงๆนะครับเราก็จะเจอด้านหลังถ้าโชคดีก็จะเจอถ้าโชคไม่ดีก็เย็นนี้เจอแน่นอน นี่ผักพริก มะละกอมีหมด ปลาไม่มีละ ข้าวพองข้าวพอง ข้าวพอง ต้องเตรียมเสบียงในเผื่อคืนนี้เข้าป่านะครับผมก็หวังว่าผม อาจจะได้เดินทางออกจากเลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด <laughs> แต่ถ้าผิดพลาดก็คือพอรอปลาตอนเย็นนี่แหละ ไม่มีครับทุกคน พลาดละ เราพลาดแล้วนะครับ โอ้ยแต่นี่เป็นปลาที่เขาเอามาแปรรูปนะครับน่าจะเป็นพวกปลาร้า นะครับ น่าจะเป็นพวกปลาร้าปลาจ่อมอะไรเงี้ย หมดเลยแปรรูป น้ำหัวตัด คือ น่าจะเป็นน้ำเคยหรือเปล่าเนี่ยน่าจะประมาณนั่นแหละใช่เลย แล้วก็จะมีพวกไอเนี้ย ไอเส้นหมี่ที่เป็นที่ของขึ้นชื่อของเชียงคานนะครับ ข้าวก็ใส่ถุงขาย ฟักทองอะไรก็มีนะครับนี่มะละกอกอกล้วยมีหมดแล้วก็จะมีของที่เขาเอาผัก มาขายเป็นแม่ๆเห็นไหมครับแบบเนี้ย บรรยากาศคลาสสิก มากแต่ปลาไม่มีขาย ข้าวเหนียวก็ขายเป็นไอ้นี่เลยนะครับเป็นที่เก็บอย่างนี้เลย แต่ อ๋อเนื้อแดดเดียวแต่ว่าเป็นเนื้อที่เขายังไม่ทอดเป็นเนื้อที่ เอาไปย่างได้เนาะ
จ้าไปย่างได้
อย่างเงี้ย เก็บได้กี่วันนะครับ
โอ้ยได้หลายวันอยู่
ถ้าใส่ตู้เย็นใส่
ถ้าไม่ใส่ตู้เย็นเพราะว่าไม่มีตู้เย็น
ถ้าไม่ใส่ ถ้าไม่ใส่ตู้เย็นก็เอาตากแดดไว้
เอาไปตาก แดด
มันแห้งเลย
อ๋อ
แห้งเลย
มันเป็นเนื้อแห้งอ่ะ
อ๋ออันนี้คือแดดเดียวเนาะ
จ้าอันนี้มันแดด
จ้า
เขาขายยังไงครับเนี่ย
เดียวจ้ะ
50จ้า
50ไม่มีตู้เย็นด้วยทำไงวะเนี่ย
ไว้หลายวันเอา
ไม่
หลายคนก็ลดไม่ได้
แต่เอาดีกว่าเอาไปทอดเอาไปย่างได้ไหมครับ
ไปย่างเลย
ย่างก็ได้เนาะเสียบไม้ก็ได้เอาแล้วอันนี้คือเนื้ออะไรครับเนี่ย
ทอดก็ได้ย่าง
อันนี้หมูจ้ะ
อันนี้คือเนื้อเนาะ
อันนี้เนื้อวัวจ้ะ
เนื้อวัวนะเอาเนื้อวัวครับ50 บาท
เอาอันนี้
มันเล่าครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ยนะ
อันนั้นเป็นมั่มจ้ะ
มั่ม
จ้ะ
50 บาทจ้ะรวม
มั่ม
มั่ม
มั่มเนื้อน่ะ
ต่ำ
มันไม่เคยมันไม่ใช่มั่มใช่ไหม
มั่มอะไร
มั่มค่ะเขา
ทางนี้เรียกมั่ม
อันนี้ทำเองหรือว่ารับมาครับเนี่ยคุณป้า
เขาทำเหมือนแหนมเนื้อน่ะ
ใช่อันนี้ขายยังไงครับ
20มันถุงเดียวอ่ะ
20 บาท
อันนี้50
มันไม่ไหวอะกินคนเดียวครับ
เนาะกินคนเดียว
หอยกาบใครไปเอามาเนี่ย
ยายเอามา
เอาคุณป้าเนาะ งมน้ำไหน
น้ำบ่อเจ้าของอ่ะ
น้ำบ่อเนาะ
น้ำ
มันไม่ตายมันเป็นนี่คือเอาไปเดี๋ยว
เราเลี้ยงไว้ ไม่ตาย
เอาไปเลี้ยง
ไม่ใช่หรอกเราเลี้ยงไว้นะเลี้ยง
เห็นน้องแรงถอย กินหอยแรงดี
<laughs>
เท่าไหร่เนี่ยถ้าขายเนี่ย
40ได้โลนึง
40จะโลหนึ่งผมไปนี่ผมไม่ได้ไปกินแล้วเนี่ยดูจากอาการไม่มีคนทำให้กินเนี่ย เอาไปทำอะไรกินอร่อยอ่ะ
<laughs> ทำอะไรก็ได้นะ ทำผัด
ปกติคุณ
ต้มแล้วก็ผัดแกะเอาแต่ตัวผัดก็ได้
เอาต้มเสร็จแกะเปลือกมาผัดเป็นเมนูนะ
อ่า
แซ่บเลย
แกงก็ได้จ้ะ
แกงก็ได้เอาแล้วเว้ย
ผัดกะเพราน่าอร่อย
ผัดกะเพราหอยกาบ
จ้า
แม่น้ำคลอง
จ้ามันนานๆทีได้กินนะมันไม่ค่อยมีอ่ะ
ที่บ้านผมเยอะครับ
เหรอ
<laughs> ใช่
บ้านอยู่ไหนคะ
บ้านอยู่กรุงเทพครับ งมใน <laughs> เดี๋ยวพูดเล่นครับพูดเล่นครับบ้านอยู่นครปฐมมันมีคลองเยอะ
อยู่นครปฐมเหรอ
ใช่ครับแต่มาเที่ยวไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับมาเที่ยว นะก็เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนอันนี้ตัดสินใจแป๊บนึงครับผมกลัวว่าผมจะต้องได้ปล่อยแน่ๆเลยไปเอาขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เอามาเมื่อวานนี้
แช่น้ำไว้เนาะ
จ้ะแช่น้ำ
40 บาทได้จ่ายตังค์แล้ว
จ้ะ
อันนี้โทรสายปล่อย
จ้ะ
ปล่อยหอยจะได้กินหอยเขาว่าอย่างนั้นแหละ
ไม่เป็นไรกินก็ได้ไม่เป็นไร
นะปล่อยได้กินได้ กินหอยคนละอย่างกินหอยทะเลแล้วกัน
อยู่กรุงเทพกินหอยทะเล
<laughs> เออนั่นแหละครับใกล้ทะเล <laughs> คุณป้าแซว อันนี้คุณป้าเป็นคนเมืองเลยนะ
จ้า
เออนะ
ลูกชายไปซื้อบ้านอยู่ที่ปทุม
อ๋อครับได้ครับขอบคุณครับเอาโอเคจะจ่ายตังค์ก่อนนู่นไอ้นู่นด้วยไอ้จ่ายใครนู่นด้วยไอ้นู่นกี่บาทไม่รู้อะ
บ้านมีเงินน้อยบางเล็ก อันนั้นเท่าไหร่อันนี้20
70ขาดเลยนั่นขาด10 บาทเลย
จ้ะ
พอดี
จ้ะขอบคุณครับ
อันนี้เท่าไหร่นะหอยเท่าไหร่นะ
40จ้ะ
พอดี110จัดไป โอ้โหดูทุกคนโอ้ยทุกคน กุ้งเต้น
เต้น
คือซื้อไปนี่คือทำเต้นเองหรือว่ายังไงครับไม่มีเครื่องใช่ไหมครับ
ไม่ ซื้อไปกินไปทาน
ไม่มีแบบว่าเครื่องที่แบบให้เขย่าให้กุ้งมันเต้นได้ครับเนี่ย
นี่แล้วนี่เขาไปทำ กุ้งเต้น
ใช่คันนี้ผมไม่มีเครื่องไงนึกว่ามีเครื่องน่าจะซัดเลย เลี้ยงหรือว่าจับถามก่อน
ฮะ
เลี้ยงหรือว่าจับมาครับเนี่ย
ซื้อเขา
อ๋อซื้อเขานะครับ
จ้ะ
อย่างนี้ขายเท่าไหร่ถามก่อนนะพอดีไม่มีเครื่องเนี่ยไม่งั้นเอาแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้งี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ยคุณป้า
นี่เหลือ250
อ๋อหมดตะกร้าเนาะ
จ้ะ
อ๋อถ้ามีเครื่องนี่เสร็จผมแล้วนะผมไม่มีเครื่องไง
อร่อยนะกุ้งเต้น
อ๋อขอดูก่อนนะครับ
ไปเที่ยวที่หาดนางคอยนะเขาจะมีกุ้งเต้น
ครับ
ที่ริมน้ำโขง
ได้ครับนะอันนี้คือดูก่อนอันนี้คือรับรองว่า ไม่ทันได้กินมันเน่าก่อนหอยนี่ยังคิดเลยหนักเลยขอบคุณนะครับคุณป้าไปเดินดูก่อนนะครับ
จ้าจ้า
ปลาไม่มา ได้หอยแล้ว เอ้าลืมโทษที
ลืมแล้ว
เดี๋ยวต้องกลับมาหาใหม่คิดถึงกันแน่ๆเลยครับ
จ้า
วางแผนมาหาคุณป้าใหม่ครับ <laughs> ตลาดเชียงคานไม่ถึงกับใหญ่มากแต่สิ่งที่ผมชอบคือข้าวเหนียวนี่มีทุกร้านเลยครับไม่อดครับเนี่ย ร้อนๆนึ่งอย่างนี้เลยนะครับ ก็มีของขายเต็มเลยนะครับทุกคนเช้าๆมากินได้นะครับ กระเพาะปลาก็มี ไก่ทอดนะครับแล้วก็ขนมเนี่ยคล้ายๆปลาท่องโกก็ดูดีครับนะตอนนี้คือของซื้อของเยอะมากอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่น่าจะมีไส้ น้ำเต้าหู้ นี่นะครับอ้าวรุ่นตอนเย็น แหนมก็มีทุกคนแหนมนี่ก็น่าสนใจนะครับจริงๆแล้วมันอยู่ได้นานคือเอาไปทอดเอาไปย่างเอาไปปิ้งได้หมด โซนนี้คือเขาจะเอาปลาน้ำโขงขาย3 โมงเย็นนะครับถ้าผมอยู่ผมจะอัปเดตให้ดูนะครับนะเพราะว่า อยากเห็นอยู่ครับว่าหลากหลายสายพันธุ์ยังไงนี่ หนังควายจี้นี่เอาไปเผาในกองไฟร้อนๆนี่ถ้าทานจะดีเนี่ยไม่มีอะไรเนี่ย เจ้าของร้านไม่อยู่งั้นผมจะ ลองซื้อไปเพื่อที่ว่าจะได้ทำเมนูครับเอาไปเผาแล้วก็ไปขูดมันก็เรื่องเยอะอยู่นะ เผาแล้วก็ทุบๆๆๆขูดๆมันก็อร่อยอีกอย่างหนึ่งถ้าซื้อที่สำเร็จน่าจะดี กลับมาเจอ ด้านหน้าตลาดแล้วครับเนี่ย เอาคิดที่แวะดูเนี่ยคือมีแต่ปลาทูให้ดูครับทุกคน ปลาทูเป็นเข่งเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมออกจากตลาดก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปกินอาหารยามเช้าที่ริมน้ำโขงที่ร้านคุณลุงแล้วก็เอาบรรยากาศที่อยู่ตรงด้านหน้าให้ทุกคนได้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้ายังไม่กลับดูปลาน้ำโขงหน่อยหนึ่งแล้วก็กลับไปเลยนะเพื่อซื้อไปทำอาหารแล้วคืนนี้นอนไหนไม่รู้ไง ตั้งใจว่าจะขึ้นไปทางเหนือแล้วนะครับ แวะไหนไม่รู้นะครับอยู่ที่ว่าจะมืดตอนไหนก็ตามนั้นเลยกินข้าว ดูวิว คุยแผนให้ฟังก่อนสิ่งที่ตั้งใจไว้นะ คือตอนแรกอ่ะเมื่อคืนผมนั่งดูแผนที่ว่าผมจะไปไหนต่อแล้วก็จะมีพี่ๆที่อยู่ในเชียงคานแล้วก็เลยแนะนำมา ตอนแรกพี่ที่อยู่ที่ร้านที่ผมไปติดเต็นท์หลังคาเนี่ยเขาก็ชวนกันไป ภูสอยดาวที่น่านอ่ะเขาบอกวันเนี้ยอันน่าจะไปไหมเดี๋ยวไปคนละคัน พี่เขาก็จะขับรถจี๊ปไม่ใช่รถโฟร์วีลเขาแล้วก็จะมีเต็นท์ที่เป็นของ แม็กอีควิปไปซึ่งเป็นรุ่นที่แบบว่าเขาแนะนำผมติดมันอย่างบางแล้วก็เป็นอลูมิเนียมอย่างเบาผมบอกว่า ผมไม่ชอบผมชอบแบบเต็นท์ที่แบบเปิดแบบปุ๊บ ที่นอนฟูกมีหมอนมีผ้าห่มมีพร้อมมีเครื่องอำนวยความสะดวกในเต็นท์จบ ปิดก็ง่ายอยู่ไม่ยากนะครับแต่ของพี่คือง่ายกว่า <laughs> ดึงขึ้นดึงลงง่ายๆเลย ก็เขาชวนผมไปออกทริปมีเขาคนหนึ่งแล้วก็จะมีเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งนะครับรถคนละคันแล้วก็เตรียมอะไรไปกินกันเองผมก็ ผมอยากไปนะ ก็เลยนั่งตัดสินใจอยู่แต่ว่าคือไม่ได้นัดเป็นขบวนนะคือไปเจอกันที่จุดหมายปลายทาง ผมก็เลยนั่งคิดอยู่ว่าจะไปนี่ดีเปล่าวะถ้าไปนู่นก็คือเข้าน่านเลยอ่ะ ก็จะไปตามนัดกับสาวงามตามที่นัดผมไว้เป็นสาวชนเผ่าอะไรเดี๋ยวให้ลุ้นนะครับแต่ว่ามันจะมีอุตรดิตถ์ที่ผมก็นัด เจ้าของ ที่พักเป็นดอยที่ขึ้นมาใหม่แล้วเขาก็ให้ผมอยากเข้าไป ได้สัมผัสเพราะว่าเขาก็ติดตามผลงานอยู่ผมก็เลยนั่งตัดสินใจอยู่ว่าจะ เอายังไงดีนะครับพอดีพอเดินทางมาถึงจุดนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ตลอด หมูอร่อย หมูสามชั้น เหมือนกินที่ฝั่งลาวเลย เนี่ยมีมันติดๆนึบๆอร่อย ฟินนะลองนี้ก่อน ลองตับก่อนตับก็อร่อย นะครับ ก็เหมือนอยู่กับฝั่งลาวอยู่เชียงคานนี่เหมือนอยู่กับฝั่งลาวภาษาที่เขาใช้เมื่อกี้ทุกคนได้ยินป่ะตอนที่ผมไปซื้อกับข้าว เขาก็ไปจะพูดสำเนียงที่เป็นของคนพื้นถิ่น ผมชอบนะ เพราะว่าผม มาถึงถิ่นก็อยากได้ฟังสำเนียงได้เห็นเรื่องราวอาหารประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นของท้องถิ่นอย่างเงี้ยชอบ อากาศดีครับ เมื่อคืนหนาวปิดแอร์เลย กลางวันร้อนหน่อย นะครับแต่ว่าก็ได้ไปดูเขาหาปลาครับลงเล่นน้ำก็ได้ตรงนู้นกันคดคูแล้วก็ไป มันมีถนนคนเดิน นะครับ เส้นทางธรรมชาติที่ไปดูไปขับไปภูไปขับไปดอยก็มีเยอะภูท็อปก็ขึ้นชื่ออยู่ นะครับผมก็เคยไปมาแล้ว แต่คราวนี้ผมจะไปในเส้นที่ผมยังไม่เคยไป นี่คือมาตั้งหลัก ชาร์จแบตเตอรี่พร้อมเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่มไปนอนป่า2 คืนนี่คือยังก็ไม่พอแล้วก็ยังมีพวก งานที่ต้องนำเสนอทุกท่านให้ได้ติดตามชมกันทุกๆวันนะครับว่านักเดินทางของจริงเป็นยังไง บ้านแทบไม่ได้กลับเลยนะครับ วันนี้กลับไปก็ พอสมควรนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมกลับไปนี่คือมันเป็นสิ่งที่ ไม่อยากจะบอก เนี่ยพูดแล้วน้ำตาจะไหลนะครับ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องกลับไปอีกครั้งนึงนะครับ มา อีกประมาณ3 เดือน จากนั้นผมก็จะเดินทางยาวๆผมคิดว่า ทางการในปัจจุบันณตอนนั้นน่าจะดีแล้วผมน่าจะ ต้องออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วหรือไม่ก็ต่างแดน นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับก็จะทำหน้าที่นักเดินทางดีที่สุด จริงๆพยายามหาเส้นทางที่ใหม่ๆแล้วก็ไม่ค่อย ได้ไปเนี่ยไปแต่ครั้งนี้บางครั้งเนี่ยมันไม่ง่าย ไปในวันปกติแล้วก็ไปในช่วงแบบนี้คือบางครั้งอ่ะ เขาก็ไม่รู้จักเราเป็นใครยังไงนอกเหนือจากเราบอกว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวเท่านั้นเองหรือไม่ก็มีคนท้องถิ่นแนะนำไปเนี่ยคือถึงจะไปสุดได้ นั่นแล้วเดี๋ยว อ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs> แล้วชมการเดินทางของผมของอันแน่ทกินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่ การเดินทางนะครับผมก็จะทำณจุดนี้ดีที่สุดนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าลืมกัน ถ้าตราบใดที่ผมยังมีแรงอยู่ทุกคนก็จะได้เห็นเรื่องราวในแต่ละวันของผมที่ผมจะใช้ชีวิตอยู่แต่ถ้าสมมติวันไหนผมหายไปนานแสดงว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเดินทางออกมาจากเชียงคานแล้วนะครับก็มาเจอกับ หมู่บ้านวัฒนธรรมไทยดำซึ่ง ภาษาเนี่ยน่าสนใจมากเขาใช้ภาษาลาวในการเป็นตัวดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเห็นไหม มีภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยครับ12 กิโลเมตรนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านไทยดำทรงแบบดั้งเดิมแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนในส่วนพวกหลังคาแต่ว่าทรงบ้านเนี่ยได้อยู่เนื้อไม้ก็อาจจะได้อยู่เพราะฉะนั้นแล้วอีก12 กิโลเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านไทยดำนะครับ ผมคิดว่าเราอาจจะได้เจออาหารการกินที่ดูดีแหละเพราะว่าตรงโซนนี้เขาจะมีโฮมสเตย์อะไรต่างๆมากมายเลยแล้วป้ายเนี่ยดึงดูดมากครับร้านอาหารของขายข้างทางก็ดูดีนะครับ เนาะ ไปดูก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยแวะมาที่นี่นะครับวันนี้มีโอกาสแล้วผมก็จัดเต็มๆให้ทุกคนได้ชมเลยนะครับแล้วก็ ค่ำไหนนอนนั่นนะครับแต่ว่ามีแผนการเดินทางแล้วอยากจะแคมปิ้งสักหนึ่งวันพอดีเมื่อคืนชาร์จแบตอะไรพกกล้องพกโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วก็อยากจะใช้ชีวิต ในท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็มองเห็นทะเลหมอกยามเช้าเดี๋ยวลองดูนะครับว่าผมจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นหรือเปล่ารอชมไปกันก่อนปะ ถึงแล้วทุกคน ว่ามีคนมาเที่ยวครับก็ ถือว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่เอาเลย เลยไหม <laughs> เอา จอดตรงข้างหน้านะครับโอ้ดูดีนะครับทุกคน คือมาเก็บภาพก็อย่างดีนะเพราะว่าผมเห็นในเวียดนามแล้วผมก็ชอบอ่ะ แต่ว่าบ้านช่องตรงนี้น่าจะเป็นการที่เอายุ้งข้าวแล้วก็พวก ชิ้นส่วนของ ยุ้งข้าวแล้วก็บ้านพวกเสาอะไรมาต่อเติมให้มันเป็นทรงแล้วก็ ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดนะครับเสียดายจากหลังคาเนี่ย ถ้าเป็นดั้งเดิมก็ดีมากๆเลยเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับก่อนออกจาก ในเชียงคานครับเอาเรื่องราวดีๆให้ทุกคนได้ชมเพราะว่าบางคนเนี่ยก็วิ่งมุ่งหน้าเข้าสู่เชียงคานอย่างเดียวบางคนไม่ได้มาอย่างผมนี่ไง นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับปะมีของขายของฝากมีกาแฟก็ได้อยู่นะครับกังหันน้ำเขายังทำสวยอยู่นะครับตรงนู้นเห็นแล้ว กังหันน้ำนะครับอันนี้คือใช้วิน้ำจริงเวลาที่ เราเห็นตามทั่วๆไปที่เป็นคนไทยดำจริงๆนะครับรูปแบบแล้วก็วิธีการนี่คือแบบเดิมแต่ว่าอันนี้คือเปลี่ยนเป็นกระป๋องแล้วนะ เป็น DIY รุ่นใหม่ครับบวกกับดูนี่ บ้านไทยดำจริงๆต้องเป็นแบบนี้ครับถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าหลังคานี่คือเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับก็ใกล้เคียงอยู่นะครับ ก็ผนังบ้านอันนี้ก็คือจะเป็นประตูเปิดอย่างเงี้ยแบบที่ผมเคยไปอยู่นะครับบันไดก็คือของจริงเสานี่ก็คือของจริงนะครับของแท้แน่นอน นะครับโอ้โหดูดีมากนะครับ ก็ บรรยากาศใช้ได้ครับรอบๆที่ผมอยู่เนี่ยก็เป็นโซนบริเวณที่เป็นทุ่งนาแล้วก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ
มีอาหารมี ทำตุ้มนงตุ้มโหล มีชุดไทยดำให้สวมใส่ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆนะ พี่น้องก็สามารถต่อยอดวัฒนธรรม
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักมาก
ให้กับ ลูกหลานเราได้นะฮะ
โอ้ยน่ารักครับบรรยากาศดีวิถีชีวิตเรียบง่ายตรงตามคอนเซปต์
ขอบคุณนะฮะในน้ำจิตน้ำใจของท่าน ที่มา
นะครับตรงนี้ก็คือเป็นลานชิงช้าเป็นที่การเล่นของคนไทยดำนะที่เขามีการกินข้าวกัน
แวะเยี่ยมเยือนเรานะครับแล้วก็ต่อยอดทาง กับเรา
พอมาไม่ทันเขากำลังกินอาหารอีสานก็เลยเขาเรียกผมกินข้าวแต่ผมมาไม่ทันนะครับก็จะมีข้าวปงข้าวปุ้นแล้วก็จะเป็นชุมชนคนไทยดำที่บริการให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสเรื่องราวของเขาในวันนี้ที่นี่ที่เชียงคานนะครับ อุปกรณ์เล่นดนตรีพร้อมหมดนะครับโอ้นี่แล้วดูเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ตรงฝั่งด้านกันนี้นะครับนี่ทุกคน เป็นรางอาหารแล้วก็จะเป็นที่นั่งก็จะเป็นที่ตำข้าวปลุกนะครับอันนี้คือใช้จริงครับรุ่นโบราณต้องเป็นแบบนี้ครับจะตั้งแบบนี้แล้วก็ตำโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะนี่แล้วก็นี่จะเป็นไอ้ที่บันไดที่ให้คนไทยดำเนี่ยได้เล่นนะครับเดินขาเดียวนะครับนี่แล้วจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือก็คือพวกเครื่องมือหาปลานะครับแล้วก็จะเป็นไอ้เครื่องจักสานนะครับมีทุกอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นคาดเป็นไถเป็นอะไรก็มีหมดใช่ไหม สุดยอดนะครับจะเป็นคล้ายๆไอ้พานข้าวอะไรก็มีหมดเลยเห็นไหมทุกคน นะมันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับหม้อไหแบบเก่าๆเขาเอามาโชว์หมดนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เขาเอามาขายให้กับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นงอบเป็นหมวกเป็นโมบายแล้วก็จะเป็น ผ้าขาวม้าเสื้อผ้าของคนไทยดำของแท้นะครับนี่ใช่เลยแล้วก็จะมีการมีผ้าโพกหัว นะครับคนที่ดูแลร้านเวลามีเพลงนะเขาก็ไป search กันเมื่อกี้เห็นแล้วก็มันมากนะ <laughs> นะวิถีชีวิตที่เรียบง่ายกับคอนเซปต์ของการเดินทางของผมนี่คือมันใช่เลยนะ ถ้าชุดเต็มต้องแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวดู พี่ๆท่านนี้ก่อน โอ้นี่ชุดเต็มเลยนะครับมีผ้าโพกหัวอย่างนี้ชุดเต็มเลยนะครับ
ใช่ค่ะชุดเต็มค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ อย่างนี้ภาษาไทยดำได้ไหมครับเนี่ย
บอกได้อยู่
ว้าวได้อยู่ <laughs> เอาเป็นภาษาลาวปกติคนไทยดำที่ทางเวียดนามที่ทางลาวก็จะพูดว่าคำลาวเหมือนคำไทยแหละครับ
ใช่ค่ะก็ออกลาวๆเลย
ครับ
สอได้ย้อน
นี่ของแท้
ค่ะ
อาหารนี่ยังเป็นแบบเวียดยังเป็นแบบไทยดำแท้ๆไหมครับหรือเป็นอาหารอีสานบ้านเราไปแล้ว
เอ๊ะไทยน้ำแท้ๆก็มีจุ๊บผัก
จุ๊บผักเนาะ
จุ๊บผักก็แจ่วตาแดง
เจ้าตาแดง
ค่ะจุ๊บผักแจ่วตาแดงซั่วไก่ จุ๊บไก่จุ๊บไก่
ใช่เลย ครับ
ค่ะคือไก่บ้านเอามาต้มแล้วก็มาฉีกเป็นเนื้อแล้วก็ตำขิงใส่
โอ
แล้วก็
ครับ
นั่นเขาเรียกจุ๊บไก่
ครับโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
นะก็เห็นบรรยากาศแบบนี้ทุกคนชื่นใจมากๆกับเส้นทางที่ผมได้พาทุกคนมาสัมผัส ไปแล้วนะครับลาแล้วเชียงคานเดี๋ยวกลับมาใหม่ไว้มีโอกาสนะครับวันนั้นผมไม่ได้มาที่นี่เลยครั้งนี้ครั้งแรกที่มาเห็นป้ายมาปั๊บมาเลย นะครับใช่เลยครับนานได้เลยก็จะมีการจัดแสดงพวกข้าวของเครื่องใช้ของคนไทยดำเช่นเมื่อกี้ที่ผมได้ไปดูตรงตามนู้นตามนู้นตามนี้ตามนี้นะเราจะไปกันต่อครับเพราะว่าเส้นทางเรายังไม่ได้อยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันต่อข้ามไหนนั้นนี่คือสเต็ปการทางของอันนั้นถูกกินที่นอนอะไรความสุขอยู่ที่การเดินทางครับไปแล้ว รออีกนิดนึงนะใจเย็นๆเดี๋ยวเราจะได้เปิดโลกกันต่อนะครับเนี่ยวันนี้มาขอเก็บภาพแล้วก็เรื่องราวบรรยากาศที่ผมคิดถึงนะครับกับเส้นทางการทางที่ผมบอกเลยครับว่า มันจะทำให้ทุกคนตื่นเต้นในอีกไม่นานนี้แหละนะครับ